สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคมนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับวันนี้ตรงกับหวยรัฐบาลออกเนาะใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็มาดูกันที่นิเคอิก่อนแล้วกันนะครับ นิเคอิอาทิตย์นี้โอ้โห ไม่รู้เอลเคสมากครับใครตามคงเอลเคสนะครับ <coughs> ใครมาตามช่วยไม่ได้ครับ ก็มันเดินจนน่ากลัวนะครับอีก2รอบไม่รู้จะเป็นเช่นไรนะครับ วันจันทร์รอบแรกเจาะวันอังคารบ่าย เด้งบนล่างวันพุธเด้งบนล่างแตก3ตัวเมื่อวานก็เด้งบนล่างอีกโอ้โหน่ากลัว ก็ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ เมื่อเช้าเปิดที่511 511-55นะครับเปิดประหยัดตัวเลขมากเนาะเปิดประหยัดตัวเลขมากเลยบางครั้งอาจจะมาตัวเปิดวิ่งกันก็ได้ครับตัวเปิดวิ่งกันก็ได้ครับ เดี๋ยวรันเลขเหลือก่อนครับเลขเหลือจากเมื่อวานเหลือ4ตัวเดียวครับเลขหายเช้า0นะครับเลขหายเช้า0เลขหายบ่ายเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้งี้เนี่ยพวกแคปจะได้งงเอ้ยอะไรนักหนา บ่ายหาย48ครับ เนาะ เดี๋ยวก็งงอย่างเงี้ยเฮ้ยมันอะไรเลขอะไรของมันวะช่วยไม่ได้ไม่ฟังเองครับนะ เช้านี้ มีจุดสังเกตเมื่อวันพฤหัสเมื่อวันพุธใช่ไหมครับเมื่อวันพุธ29ตัวปิดบ่ายมาปิดเช้า ของวันพฤหัสเมื่อวานตัวปิดบ่าย66 63 36โอกาส6จะมาอีกเป็นไปได้ครับ เช้านี้ผมชอบ ท้าย0ท้าย6ท้าย6ท้าย0ครับ แต่งงใหญ่พวกคำแคปงงใหญ่ <laughs> มันพิมพ์อะไรของมันนักหนา นะ ผมไม่ลบแล้วตรงนี้นะ เช้านี้ วิ่งรูด0ครับน่าจะยังมาหรือไม่ก็6 6 0 0 6ผมว่าโอกาสมาเป็นไปได้เนาะ เจาะผมเน้นไปที่ชุด0ก่อนเลยกันครับ0 0 1 0 2 0 5 0แล้วก็60ครับโอเคร้อยมัด6ครับร้อยมัด6ร้อยมัด6เนาะผมชอบอยู่3คู่ครับแต่ไม่ต้องห่วงครับมันก็คือเลขเบิ้ลนะครับวันนี้จะมีอยู่แค่อันนี้4หางครึ่งอีก4หางครึ่งอีก2หางครึ่งก็เป็น6หาง7หางครับวันนี้มีทั้งหมด7หางใครคิดว่าเยอะตามที่อื่นครับไม่ต้องมาตามผมครับเนาะ ก็ลองไปตามไปที่เด้งบนล่างแบบผมบ้างมีหรือเปล่าครับลองไปตามดูนะ คู่นี้ให้3ดาวครับ5016คู่นี้เอาไป1ดาวครับ แล้วก็2046ครับ คู่นี้เอาไป2ดาวเพราะว่า เมื่อเช้าถือว่าปิดเบิ้ล10แต้มนะเบิ้ล10แต้ม <coughs> โอกาสที่จะเป็น10แต้มต่อเป็นไปได้ครับ เลข10แต้มคืออะไร1928 3746 55ใช่ไหมมันมี55แล้วขาดอยู่4ตัวคือ1928 3746นะครับ เป็นไปได้ที่ชุด10แต้มก็จะมาเป็นไปได้เพราะว่าเมื่อวานนี้นิเคอิเปิด19ตามด้วย37คือ10แต้มนะครับเนาะยังไงก็ฝากไว้แล้วกันครับดูเป็นแนวทางครับชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นนิเคอิภาคเช้าครับเดี๋ยวเจอกันในหุ้นต่อๆไปครับเมื่อคืนก็เสียดายดาวโจนส์นะเป็นโรคแต้มเดียวแต้มเดียวอีกแล้ว <laughs> มี9933มา9293เอ้392เนาะแต้มเดียวแต้มเดียวจริงๆไม่รู้เป็นโรคอะไรนิเคอิเมื่อวานก็แต้มเดียวนะหลักร้อยผิดไปแต้มเดียว ครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับพิจารณาดีๆก่อนตามครับผม